ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาทำการ ตัด ต้นกล้วยนะครับ กล้วยเรดฮาวาย เพื่อที่จะกระตุ้น ให้หน่อ ออกเยอะๆนะครับ หน่อ อันนี้คือต้นแม่ที่ออกลูกครับ นี่คือ ผลของกล้วยเรดฮาวายนะครับ เราจะมาตัด ต้นนี้ออก เพื่อที่จะกระตุ้นให้หน่อเขาออกเยอะๆนะครับ อันนี้คือเราเอา หน่อนี้ไว้ตั้งแม่แทนแล้วนะครับ นี่นะครับ เราจะตัด เพื่อ ให้ หน่อเขาออกเยอะครับ เพราะว่ามันมีตาหน่อเยอะแล้วตอนนี้ มีตาหน่อเยอะเราจะกระตุ้นเขา เราจะตัด ทั้งบนเลยนะครับ ทั้งบน เพื่อที่จะให้ ต้นแม่ สามารถ เลี้ยง ลูกๆได้ เพราะว่าจะทำให้หน่อ ตรงนี้นะครับจะออกเยอะ จะโตไวนะครับ ถามว่าทำไมถึงตัด เพราะว่า ถ้าเกิดไม่ตัดนะครับ หน่อจะไม่ค่อยออก เขาจะเอาสารอาหารไปเลี้ยง ลูก นะครับ ลูกเขาหมด แล้วก็เขาจะไม่ทำ จะมีไอ้ หน่อออกอีกนะครับ มีแต่ก็จะมีน้อย เขาไปเลี้ยงผลเขาหมด แต่ถ้าเกิดเราตัดก็จะมีหน่อ ออกตามนี้นะครับ เรามาลองตัดดูนะครับ ครับ ตอนนี้เราตัด ต้นแม่ออกแล้วนะครับ นี่ครับ เราจะตัดสูงหน่อยนะครับ เพราะว่า กว่าต้นแม่จะตายก็สามารถจะ นำสารอาหารมาเลี้ยงต้นลูกได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราตัดสั้นไป มันก็จะเน่า เน่าปุ๊บสารอาหารก็จะไม่มาเลี้ยงพวกหน่อ มันจะ ทำให้หน่อโตช้านะครับ อันนี้ลูกเขาก็มีแค่2หน่อ 2หน่อที่เพิ่งออกครับ วันนี้วันที่ 27 กรกฎาคมนะครับ เรามาดูกันว่าประมาณอีกกี่วัน ลูกเขาจะออกนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ